สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ JEve นหนึ่งค่ะ
มิวโนสองค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่พะโต๊ะนะคะ เป็นเมืองที่เราสองคนไม่เคยมาเลยนะคะไม่เคยรู้จักเลย
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ได้มารู้จักมาเยอะแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่า แทบอ้วก
<laughs> โค้งเยอะมาก
แต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามากับหัวเดี่ยวตัวนี้เลย นี่คันแรกของเรานั่นเองนะคะลูกค้าค่ะ นี่ถือว่าเป็นคันที่สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน ลูกค้ารอรถค่อนข้างจะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ รอรถไม่พอ รอ liner รอสติกเกอร์ รอไฟตัดหมอก รอตัวอักษรไททันอีกนะคะ ตัวอักษรมิตซูอีกนะคะ รอทุกอย่างเลยนะคะ เห็นไหมจนลูกค้าบอกว่าเอารถมาส่งก่อนที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากัน
จัดการเอง
แต่คันนี้นะคะพี่อีฟใส่ล้อมาให้นะคะ ล้อแม็กตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกมาด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นล้อวาเปอร์นะคะ ลูกค้าก็ใส่เป็นแม็กขนาด สิบหก แล้วก็ใส่ยางใหญ่เป็น all terrain นะคะ เหมาะสำหรับพะโต๊ะแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่แบบนี้ไม่ต้องเอามาวิ่งที่พะโต๊ะค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวิ่งไม่ได้นะคะ <laughs> ถัดมาค่ะด้านข้างค่ะ บันไดข้างตะแกรงเหล็กแบบนี้นะคะ ก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแวะดูภายในสักนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ น้องมิวอธิบายภายในหน่อยสิ
อ่าภายในนะคะเห็นไหมสวยไหม
ภายในนะคะเห็นไหม
มีเป็นเบาะหนังเลยเห็นไหม เออแล้วข้างในเป็นเบาะหนังนะคะเห็นไหมแล้วก็หน้าจออ่า
เห็นค่ะ เห็นค่ะ จอสวยมากเลยนะเอาจริงๆ
ใช่ใช่
จอมันใช้งานง่ายมากเลย มีสายแล้วเสียบแล้วก็ติดเลย
ใช่ ใช่
เออ
จอใหญ่ด้วย
เขาเรียกว่าอะไรนะซิโก้ซิโก้ Apple CarPlay กับ Android อะไรนะ
Apple CarPlay
Android Auto อ่า Android Auto เสียบปลั๊กปุ๊บติดเลย
<laughs>
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นชาวสวนยางสวนทุเรียนนะคะ ยังไม่มีหัวเดี่ยวใช้นะคะ โทรหาเราสองคนได้เลย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย